พลาซ่า
เอาใจสายคาเฟ่พามาทำความรู้จักกับร้านเชอริคาเฟ่ที่สร้างบรรยากาศร้านให้เหมือนอยู่ในโลกเวทมนต์รวมถึงเมนูเครื่องดื่มและเบเกอรี่ที่ create ออกมาได้น่ารักสุดๆ ถ้าอยากรู้ว่าน่ารักขนาดไหนไปพิสูจน์กันเลยค่ะ
แล้ววันนี้ค่ะเราอยู่กับพี่พีรพัฒน์ทรงถาวรทวี และคุณวชิระมหาวรสิทธิกุลค่ะ เชิญพี่ๆทั้งสองเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าของร้านเชอรี่คาเฟ่
ค่ะ
โอ้โ
ค่ะ
โอ
สวัสดีนะคะ
ห
้
โอ้ยอยากให้พี่แนะนำหน่อยค่ะเพราะเห็นว่าโหเมนูที่ร้านนี้คือแบบว่า
ค่ะ
ครับผม
น่าสนใจทุกอย่างเลยเอาเมนูนี้ก่อนเลย
ตัวนี้ขอแนะนำตัวนี้เลยครับผม
ค่ะตัวนี้ก็คือจะเป็นอเมริกาโน่นะคะแต่พอทานเข้าไปอะค่ะกลิ่นมันจะมีกลิ่นของมะม่วง
ค่ะ
อ๋อมะม่วง
ใช
กลิ่นของ
่
ขอ
มะม่วง
ค่ะ
ผมขอชิมหน่อยนะฮะแล้ว
นะเอาคุณ
ได้ค่ะ
ทำไมต้องเป็นกลิ่นมะม่วงครับผมขอถาม
ชิม
เออ
หน่อย
เพราะว่ารู้สึกว่ามันเหมือนมันเข้ากันกับอเมริกาโน่อะค่ะเพราะว่า
อืม
แล้ว
ร้านอื่นอาจจะยังแบบไม่ค่อย
ค่ะ
เฮ้ย
มีด้วย
ฟองเมื่อกี้นี้ล่ะคะ
อืม
อันนั้นคือเป็น bubble อะค่ะมันเป็น
ครับผม
food grade ก็คือสามารถทานได้เลยอะค่ะ
อ๋อเห
อืม
ใช่ค่ะ
รอ
เป็นไงคะคุณ
ผมไม่เคยทานมาก่อนเลยนะแล้วมันลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อเลยมัน
ค่ะ
ว้าว
จะเป็นรสกาแฟแล้วก็หอมๆมะม่วง
หอมของมะม่วง
มันจะหวานๆนิดๆนิดเดียวโอ้โหอร่อย
ว้า ว อ๋อ
โอ้โห
นะ
ถัดไปนี่ฝนอยากชิมอันนี้ค่ะ
ได้ค่ะ
โอ
ตัวนี้จะเป็น
อันนี้คืออะไรครับ
้
น้ำส้มอะค่ะธรรมดาใช่ค่ะน้ำส้มใช่แต่ว่าจะเสิร์ฟ
น้ำ แต่ว่าอยู่ในแก้วแบบนี้แล้วฝนต้องทานยังไงคะเนี่ย
ก็คือสามารถดึ
ดึงก้น
งทานทางก้นได้เลยใช่
ดึงหางน้อง
โอ้
ค่ะ
แล้วก็ดื่มอย่างนี้เลยเหรอคะ
อ๋อ นี่คือน้ำส้มคั้นใช่ไหมครับผม
ค่ะ ทานนี้ได้เลย
โอ
ครับเป็นน้ำส้มคั้นสดครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ฝน
้
โอ้โห
เนี่ยถ้าพี่อาร์มถือโทรศัพท์ถ่ายรูปคือได้ภาพลง
ทำไมใจร้าย
story อีกเป็น 10 รูป
ใช่เลยเนาะ
น่ารักเนาะ
ใช่ไหมจ๊ะ
อืม
ใช่จ้าหนู
โอ้โห
โอ้ยสดชื่นแล้วแบบว่ามันได้ความรู้สึกที่แบบเราไม่เคยกินในภาชนะอย่างเงี้ยคุณเข้าใจไหม
โอ
อืม
มัน feel แบบดี
เออ้
น่ารักอ่ะ
มากน่ารักมาก
แปลกดีอ่ะ
อืม
อ่ะเมนูต่อไปค่ะ
เออ มาต่อ
ต่อไป
อ่าต่อ
เลย
นี่อะไรครับผม
ได้
นี่
เลย
ค่ะ
นี่อะไรครับ
อันนี้เลยใช่ไหม
นี่อะไรครับเนี่ย
ตัวนี้คือจะเป็น broomstick อะค่ะ
บูม
ค่ะ
ลักษณะก็คือจะเป็นเหมือนเราทำเป็นเหมือนไม้กวาดอะค่ะใช
สติ๊ก ครับผม
อุ้ย
่
ลักษณะจะเป็นไม้กวาดทาง
ไหนแพมคุณลองชิมหน่อยมัน
น่ารักมากเลยอ่ะ
มะพร้าว
มีซอสไหมครับผมมันเป็น
มีค่ะของเรามันจะเป็น dipping sauce ที่เราทำมาเองนะคะตัวนี้
ครับผม
โอ้ย
คือมันจะ
นี่
งั้นก็ต้อง
เป็นแบบ
ราดหน่อยราดหน่อย
ชิมค่ะขอจิ้มหน่อย
เนี่ยค่ะ
แพมชิม
นะคะ
ลองทานดูค่ะ
หน่อย
จิ้มแบบนี้ใช่ไหม
น่ารักเนาะเป็นไม้กวาดเนาะคุณเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้ผมขอ
โอ้ยขนมกินเล่นที่แบบว่าไม่กล้ากินเพราะว่าสวยมากเลยนะเนี่ย
มันจะ
อืม
เฮ้ย
เป็นชีสเหรอคะ
ผมชิมก่อน
ตัวนี้เหรอคะตัวน้ำจิ้ม
ค่ะ
dipping sauce จะเป็นเหมือนอารมณ์แบบมายองเนสแต่ว่าจะเป็นแบบเปรี้ยวๆนิดนึง
อร่อยไหมแฮมเป็นไง
อร่อยอร่อย
ทางเราคิดเองอะค่ะจะเป็น
มายองเนสเปรี้ยวๆหน่อย
ใช่จะเป็นสูตรพิเศษของทางร้านเลยค่ะ
เฮ้ย
อร่อยเนาะ
ใช
อร่อย่ไหม
มันจะกรอบๆมันเป็น pretzel
ยังไง
คุณผมต้องบอกว่านี่ไม่ใช่แค่ของกินนะครับเป็นบัตรชะออนได้ด้วยนะ
ไงคุณ
อุ้ย
ไม่ห้าม
อ๋อไม่ใช่ไม่ได้
ไม่ได้
ของกินก็เอาไว้กินนะฮะ
จะกรอบหน้าจะแข็งไป
แต่ต้องจิ้มด้วยนะต้องจิ้มด้วยอร่อย
เออ
เนี่ยค่ะลองทาน
มากใช่
โอ
ดูค่ะเพราะ
โอ้โหนี่พูดกันซะ
้ย
ว่า
แบบว่าขอลองนิดนึงได้ไหมคะ
อร่อยไหมครับ
อันนี้จะเป็นสูตรพิเศษของทางร้าน
ครับผม
อ๋อ
ที่เราคิด
ขอบคุณครับ
จิ้มอย่างนี้เหรอคะ
เอง
คืออะไร
ผมขออนุญาตนะฮะนี่เขาเรียกว่าสปาเกตตี้สีรุ้งหรือเปล่าครับ
สปาเกตตีสีบ้านค่ะทั้งหมดมันจะมีสี่สีทั้งหมดอะค่ะ
นี
ใช
อุ้ยทำยังไง่อ่ะ
่ ดูสิดูสิ
สามารถเอาส้อมค่ะได้ค่ะ
ขออนุญาตนะครับ ซ่อมนะครับ
โอ้เส้นเขาแบบว่าอุ้ย
นี่
โอ้เป็นสีสันนะ
โอ้โห
หลากสี
ประมาณ
ดูสิ
คุณเนาะ
มาก
โอ้โหดูดิหลายสีเลย
มันเหมือนเป็นเวทมนต์แล้วออกมาจากในไหอะคุณ
ใช่
นี่
อันนี้เป็นเมนูสปาเกตตีผัดอะไรอะคะ
จะเป็นพริกแห้งค่ะผัดเบคอนกับไส้กรอก
ครับผม
อ๋
ค่ะ
โอ
ตัวนี้
พริกแห้
อ
้
งผัด
แบบเมนูคือแต่ละอันบอกเลยว่าตื่นเต้นมากคุณผู้ชมเราเห็น
นี่
สร้างสรรค์เนาะ
แล้วคือแบบว่าอยากทานใช่
ไม่เคยเห็นน่ะ
ครับ
ใช
แล้วเชื่อว่าทุก่คนไปต้องถ่ายรูปก่อนแล้วถึงจะทาน
ผม ใช่เลย
ใช่ค่ะ
ได้เพราะ
โอ
ใช่
มันน่ารักมากเลยร้านอยู่ตรงไหนคะ
้ ค่
ครับไป
ใช่ครับ
ะ
ได้ที่ไหนฮะ
ร้านอยู่ชั้น 2 ของโรงแรมสยามพาราไดซ์ครับ อยู่ตรงงามวงศ์วาน
ค่ะ
51 ครับ
อ๋อไม่ไกลไม่
ค่ะเปิดทุกวัน
ครับผม
ไกลจากบ้าน
ไหมคะ
เปิดทุกวันครับ เปิดบริการทุกวัน 11 โมงถึง 3 ทุ่มครับทุกวันเลยครับผม
อาโทรไปก่อนได้ไหมคะ
โทรมาก่อนได้ครับก็สามารถโทรสอบถามเส้นทางก็ได้นะ
ค่ะค่ะ
ค่
ครับ
ค่ะ
ะ
ที่เบอร์ 061 ครับ 151 4664 นะครับหรือเบอร์ 089 8989 890 ก็ได้ครับ
อา อา คุณผู้ชมไปนะคะไปเปิดประสบการณ์แบบพวก
ได้ 2 เบอร์เลยครับ
เนาะ
เรา
มันเป็นประสบการณ์เนาะคุณเนาะว่าไหม
ใช่ นี่จะบอกว่า Amazing มากเลยนะไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้นอกจากอร่อยแล้วสวยงามมาก
มันได้ เนาะ ใช
ครับ
ต้อง
่
ผม
ถ่ายรูปนะ
วันนี้ขอบคุณมาก
มาก
ค่ะ
เลยนะค
นะคะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณมาก
ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณนะค
เลยนะ
ขอบคุณมากนะครับ
มากเลยค่ะ
ะ
ขอบคุณครับเราอยู่กับคุณณรงค์ศักดิ์พันธ์ปรีชารัตน์และคุณประภัสสวัสดิ์พันธ์ปรีชารัตน์ครับเจ้าของร้านครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
ับ
ค่ะสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ะโอ้โฮรู้สึกอบอุ่นจังเลยนะคะยืนแบบนี้
อ๋อเป็นเพราะว่ามันอยู่ในใจผมใช่ไหมฮะ
อ้าวไม่ใช่ค่ะยืนข้างๆพี่เขาคนนี้ค่ะ
อ้าวนี่คุณแพมสองรอบแล้วเนี่ยสองดอกแล้วเนี่ย
<laughs> อ๋อ
อ่ะยังไงฮะร้านโค้ชส้มนี่คือพิเศษยังไงครับ
อะ
ครับผมคือจริงๆโค้ดส้มเนี่ยเป็นน้ำส้มคั้นสด 100% อะนะครับก็คือเราไม่ใส่
ค่ะ สารกันบูด
สารกันบูดไม่ใส่อยู่แล้วแล้วก็เราไม่ใส่พวกหัวเชื้อใดๆทั้งสิ้น
อา อ๋
สารเติมแต่ง
นะครับ
อ
ไม่มี
ใช่เราผสมด้วยเนื้อส้มน้ำส้ม3สายพันธุ์ก็คือ
ค่ะ
โอ้โฮ3 สายพันธุ์เลย
จะมี เขียวหวาน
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 สายน้ำผึ้งโชกุน
อ๋อทำไม
แต่ที่
เป็นตัวท็อป
เราเลือก3สายพันธุ์นี้อะคะพี่
ใช่ คือจริงๆมันคือแต่ละตัวเนี่ยมันมีเอกลักษณ์ของมันอยู่แล้วมันมีบางตัวหวานบางตัวเปรี้ยวบางตัวมีกลิ่น
อืม มันก็จะให้รสต่างกันแล้วก็พอรวมกันแล้วเนี่ยก็คือพิเศษเลยใช่ไหม
พอดี
ใช่มันเป็นสัดส่วนที่เราทำขึ้นมาโดยเฉพาะเพื่อให้มันกลมกล่อมที่สุดเป็นสูตรของเราโดยเฉพาะอะ
ครับผม อืม
อ
ครับ
ครับผม
ครับผม
าแล้วมีแบบขนาดไหนยังไงบ้างคะพี่
ตอนนี้จริงๆมี2ขนาดนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็คือไซซ์500 ml
ค่ะ
ตัวเนี้ยอยู่ที่80บาทแล้วก็
ครับ
อา
มีไซซ์1 ลิตรอยู่ที่140บาท
ค่ะ
ไม่แพงนะขวดใหญ่มาก
ครับ
ขวด
ครับผม
ขวดใหญ่มากๆเลย
เบ้อเริ่มอะ
ชิมได้
ค่ะ
คุณ
ไหมคะมีอันไหนที่สามารถชิมได้เลย
ชิมได้ครับ
และเห็นว่านะครับ
เอาขวดเล็กนี่ได้ไหมคะ
ผมขออนุญาตชิมได้
อา
อา
ไหมอันนี้ผมเห็นว่ามีเนื้อส้มอยู่นี้ด้วย
ครับ
ใช่
อืม
ผม
ไหมครับ
อันนี้คือจุดขายของเราเลยครับ
นะฮะ
อาพิสูจน์ค่ะพี่น้ำฝนต้องพิสูจน์ว่ามีน้ำใน
ครับผม
อืม
น้ำส้มเนี่ยมีเนื้อจริงไหมอา
เป็นไงผล
อืม เนื้อส้ม
มีเนื้อส้มจริงๆ
เราต้องเคี้ยวจริงๆด้วยอะ
โอ้โฮ
ครับ
นี่ใส่แบบเยอะมากเลยนะคะ
อ้อ
เยอะครับ
เนี่ยคือแค่กระดกคำแรกก็มาแล้วอะ
ถูกต้องวันนี้เราอุตส่าห์แต่งแบบพี่มาวินแล้วไอดอลของผมเลย
ชื่นใจ
ครับ
เอันนี้ครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะฮะว่ากินยังไงนะครับลุย
อาต้องลุยต้องลุย
ลืมไปลืมถอด face shield
Face shield ด้วยนะอา
อืม
สดชื่นไหมคะ
โอ้โหคุณต้องบอกว่ารสชาติดีมากเลยนะฮะผมบอกเลย
เนาะ
อืม
ว่าเฉียบ
อา
โอ้โห หวาน
อืม
เขาเรียกว่าหวานเป็นแบบว่าน้ำส้มแท้ๆ 100%
แบบธรรมชาติอะอ
อ๋อ
มันเป็นแบบนี้นี่เอง
า
และเห็นที่ขวดเขียนไว้ว่าร่วมช่วยเหลือผู้ได้ผลกระทบจากโควิด-19 อันนี้
อา
ครับ
ยังไงคะ
ยังไงอะ
เป็น
พี่
คะ
ไงครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราเพิ่งผ่านโควิดกันมานะครับจริงๆยังไม่ผ่านไปเรารอบแรกเราผ่านมาแล้ว
ครับ
ค่ะ
เรามาเจอรอบ2กันอีกทีหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
เราจะเห็นเลยว่าผู้ได้รับผลกระทบเยอะมาก
อืม
ซึ่งเราจริงๆเราก็กระทบเหมือนกันนะ
อืมจริงค่ะ
ค่ะ
ครับเราขายในจุดต่างๆเนี่ยยอดขายเราก็ตก
ครับ
แต่ว่าเราสู้กับมันได้จน
ค่ะ
ค่ะ
เราผ่านมันมาได้แล้ว ดังนั้นเราก็เลยอยากจะช่วยคนที่เจอผลกระทบเหมือนกัน
อา
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราจะเห็นเลยว่าไม่ว่าเจอคนโดน lay off ออกตกงานหรือ
ครับ
ครับ
ว่าทำธุรกิจที่เปิดร้านอาหารเราต้องปิดลงเพราะว่าผลกระทบจริงๆ
อา ค่ะ
เรากำลังมอบโอกาสให้เขาโดยที่บางคนเนี่ยไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง
อา
อาใช่
อืม
หรือบางคนอยากจะทำอะไรแต่ไม่มีเงิน
ค่ะ
ครับ
อืม
เราก็เลยเปิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาว่าคุณเข้ามาเอาของเราไปขายโดยที่ไม่ต้องลงทุนเลย
ให้ของไปก่อน
ไปก่อนเลยครับพอขายได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเอาเงินเข้ามาคืนเราแต่คุณได้ส่วนต่าง
อื ม ค่ะ
ไปแล้วนะครับเป็นรายได้ไปแล้วแล้วคุณก็เอาของล็อตใหม่ไปขายอีก
อาก็
โอ้ดีมากเลยพี่
ครับผม
คือไม่ต้องมีเงินทุนก็ได้
ไม่ต้องมีเงินลงทุนเลยแล้วเราก็จะ
ค่ะ
train ให้ว่าต้องขายที่ไหนบ้าง
ค่ะ
อืม
ต้องขายยังไงถึงจะขายดี
อืม
ครับผม
ครับ
อืม
โอ้โฮเรียกได้ว่าเป็นการแบบ
ค่ะ เป็นการช่วยเหลือ
คนที่เอาจริงๆนะอย่างผมนะ
เออ
คิดอยากจะขายของแต่คิดไม่ออกจริงๆจะขาย
อืม
ไม่
อะไร
ใช่
อืม
ครับ
เนี่ยคิดมาให้แล้ว
ใช
อืมแล้ว
ลง่ทุนให้ด้วยครับ
ตอนนี้เนี่ยสามารถ add LINE เข้ามานะครับเป็นแอดโค้ชส้ม
อืม
ค่ะ
อา
เข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็สอบถามได้เลย
ครับ
สอบถามได้เลยเนาะว่าต้องเริ่มต้นยังไงทำแบบไหนนะคะอาดีเลยค่ะโอ้โฮสำหรับ
ใช่ใช่ครับผม
ดังนั้น
วันนี้ต้องขอบคุณพี่มากๆเลย
ครับ
ขอบคุณมากๆ
นะคะ
ผมขอบคุณมาก
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณ
แซ่บ พลาซ่า
อาหารต้านโรค
หารต้านโรค
สวัสดีค่ะท่านผู้ชั
สวัสดีคร บ
มวันนี้นะคะเรากลับมาในช่วงอาหารต้านโร
หารต้านโรคโอ้โห
ค อาวันนี้ทำเมนูอะไรดี
วันนี้เราจะมาทำน้ำข้าวผัดน้ำพริกกะปิกุ้งสดครับโอ้โหติดคอ
จุ้งจุ้งจุ้งเออ
จุ้งสดกุ้งสดนะครับผมเราจะใช้น้ำพริกกะปิเนี่ยแล้วก็กุ้งแล้วก็ข้าวเนี่ยผัดด้วยกันเป็นเมนูที่เหมาะสำหรับช่วงกักตัวนะครับผมแล้วเราเนี่ยไม่ต้องใช้วัตถุดิบอะไรเยอะแยะเลยเพราะว่าน้ำพริกกะปิเนี่ยเขามีสมุนไพรไทยเขามีกะปิ
ค่ะ ค่ะ อา จ้ะ อ๋อ
ซึ่งมันช่วยชูรสชาติให้กับเมนูอาหารเราเนี่ย
ในน้ำพริกอะนะ
มันมีเครื่องมันครบเครื่องอยู่แล้ว
อุ๊ยแซ่บอืม
และที่พิเศษของเมนูนี้นะก็คือผักแหนม
นี่ไงตัวต้านโรค
ผมจัดไว้ให้แล้วคุณ
มีอะไรบ้าง
มีขมิ้นขาว
ค่ะ
มะเขือเปราะ
อา
มะเขือไข่เต่าม่วงมะเขือไข่เต่าขาวกระเจี๊ยบโอ้โห
อา อุ๊ยเยอะมากกระเจี๊ยบคือต้องบอกว่าสรรพคุณของเขาอะดีหมดเลยนะขอเริ่มจากกระชายขาวก่อนเลยเพราะเมื่อก่อนน่ะมีปัญหาเรื่องโรคกระเพาะเป็นกรดไหลย้อนบ่อยมาก
ครับผม โรคยอดฮิตเลย
จริงคือทานอาหารไม่ตรงเวลาแล้วแบบลำไส้อักเสบคือทรมานมากๆเลยไป
ครับ
search ดูว่า จริงๆแล้วตัวขมิ้นขาวเนี่ยทานเข้าไปแล้วช่วยยับยั้งไม่พอนะคือใครที่เป็นอยู่อะคือสามารถช่วยเคลือบกระเพาะช่วยรักษาได้จริงๆเมื่อก่อนทานเป็นน้ำเลยนะ
ช่วยรักษา จริงหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห โอ้
นะคะอะมาเริ่มกันเลยดีกว่า
เอาเป็นว่าประโยชน์เยอะแน่นอน
จริง
ขั้นตอนแรกนะครับแพมตั้งกระทะก่อนคุณ
อา
ตั้งไฟก่อนนะครับเอาแรงสุดเลยใส่น้ำมันเลยครับคุณและนี่แพมแล้วเราก็จะใส่กุ้งสดลงไปเลยครับ
เปิดเลย อ่า มา
มา
ที่แกะแล้วเนาะอันนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็แกะหัวเรียบร้อยแล้วอาใช้อันนี้นะคะ
แกะแล้ว ครับผม อันนี้ใช้ตัวนี้ครับแพม แล้วก็เอากุ้งครับใส่ลงไปได้เลย
นี่
โอ้โห
โอเค
ร้อนเร็วมากเตา induction เรานะครับ
จริง
ก็คือผัดให้สุกสักพักหนึ่งก่อนนะครับก่อนที่จะใส่น้ำพริกกะปินะครับผม
อืม ค่ะ
สักประมาณ 80% นะครับผม
อุ๊ยกุ้งเธอหอมมากเลยอะ
หอมไหมครับคือท่านผู้ชมเนี่ยสามารถดัดแปลงใช้โปรตีนอะไรก็ได้ใช้ไก่ใช้อะไรก็ได้แต่คือกุ้งมันคือมันน้ำพริกกะปิไงคุณนึกออกไหม
หอมมาก อาโอ้โฮไข่กุ้งคือแบบ
มันจะได้ โอ้โห
หอมมากค่ะท่านผู้ชมื
คือผมเนี่ยเหล อหัวไว้ให้ด้วยไง จากนั้นนะครับเราก็จะใส่น้ำพริกกะปินะครับลงไปจะใช้อะไรจะใช้ตัวไหนก็ได้ความจริงไม่ต้องใช้น้ำพริกกะปิก็ได้นะคุณ
ค่ะ ใช้อะไรได้บ้างอะ
น้ำพริกลงเรือน้ำพริกอะไรก็ได้น้ำพริกปลาร้ายังได้เลย
ได้หมดเนาะที่เป็นน้ำพริก
ได้หมดเลยนะครับผม
อะ
ประมาณ 80% 90% กุ้งเริ่มสุกแล้วเนี่ยเราก็ผมจะใส่ข้าวลงไปเลยนะคุณอ่ะ
ใส่เลย
ใส่แล้วนะครับ
ค่ะ
จะบอกว่าน้ำพริกกะปิเนี่ยเป็นอะไรที่พิเศษมากเลยนะแพมเพราะว่า
อา
ทานเปล่าๆก็อร่อยใช่ไหมแต่เวลาเอามาสะดุ้งเจอความร้อนเนี่ยก็อร่อย
ใช่ คือต้องบอกว่าตอนนี้หอมไม่ไหวแล้วคือหอมมาก
เดี๋ยวผมขออนุญาตจัดเดี๋ยวผมจัดจานดีกว่านี่คุณผมขอจัดจานแบบว่าคลาสสิกสุดๆเลยนะ
ทำไมอะดิฉันจัดไม่สวยหรือว่ายังไง
คุณมายืนฝั่งนี้ ผมกลัวนี่ เราจะเอากุ้งลงไปก่อนคุณใส่กุ้งลงไปก่อนนะครับ
อา อ๋อเวลาโปะจะได้เห็นกุ้งอยู่ข้างบน
ถูกต้องครับ
เออดีนะ
ใช่ นี่แล้วก็ใส่ลงไปนี่อัดให้มันแน่นๆครับ
ค่ะ เออ
นี่
อันนี้ทานได้2คนเลยนะเนี่ย
ใช่เลย
โปะเลย
ไม่เราจะกลับด้านสินี่อย่างนี้
สวยงาม
เสร็จแล้วโอ้เดี๋ยวผมขอเก็บ
โอ้โฮ
detail ก่อนคุณเก็บ detail หน่อย
อ๋อยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จนี่ไง
แล้วเราก็จะแต่งจานนะครับด้วยผักชี โดย
ผักช
สักนิดนึงเดี๋ยวอย่าเยอะ
ี เอาผักชีโรยนิดหนึ่ง
นี่ประมาณนี้
ค่ะ
นะ
อุ๊ยทำไมน่ากินจังเลยอะ
น่ากินสิคุณ
ดีงามมากแล้วส่วนผักเนี่ยปกติเวลาเขาจัดจานมาให้เขาก็จะวางๆๆเนาะ
ใช่นี่
อันนี้เดี๋ยวเราวางเลยไหมจ๊ะ
เอาฝั่งไหนดีคุณนี่ไหม
เออ
โชว์ไข่นะครับโชว์ผลงาน โอ้โหถ้าผมขอแตงกวาอีกนิดนึง
โอ้โฮ
นะครับผม แป๊บนึงนะ
ค่ะ
ประมาณนี้
จะบอกว่าแตงกวาเขาก็มีสรรพคุณของเขานะท่านผู้ชมแตงกวาเนี่ยคือเวลาที่เรารู้สึกร้อนๆกินเข้าไปคือดับร้อนเลย
เสร็จแล้ว
สดชื่นส่วนวันนี้เวลาของเราหมดแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แซ่บ พลาซ่า